คุณก้องเกียรติทุกวันนี้ทำงานอะไรเอ่ย
ก็ ธุรกิจส่วนตัวครับเกี่ยวกับธุระเกี่ยวกับ
ธุรกิจส่วนตัว
นี่นะครับเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนี่นะครับ
เกี่ยวกับอะไรนะฮะ
เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนี่นะครับ
อ๋อเป็นเจ้ามือเหรอฮะ
ไม่ใช่เจ้ามือครับ คนเดินโพยครับ
อ๋อคนเดินโพยนะ ธุรกิจของคุณนั้นเขาบอกว่าถ้าคุณถามถึงโชคคุณโชคของคุณคือการทำงานเห็นไหมฮะที่มีรูปสุภาพบุรุษนั้นเอาค้อนทุบออกมาเป็นเงินก็คือว่านะครับโชคคุณคือเกิดจากงานของคุณนั่นเอง
ครับ อ๋อ
นะยิ่งคุณเป็นคนเดินโพยคุณก็นะครับก็จะได้โชคจากการเดินโพยนี่แหละนะ
ครับ
และอย่าลืมนะคุณทำอาชีพเป็นสีเทาๆแบบนี้ก็ต้องหมั่นที่จะทำบุญบ่อยๆนะมันถึงจะมีโชคอยู่เนืองๆนะ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วในตัวผมนี่มีสัมผัสพิเศษไหมครับ
สัมผัสพิเศษมีไหมใช่ไหมครับ
ครับ
มีครับผม แต่คุณไม่เคยใช้สัมผัสนั้นอย่างถูกต้องสักทีหนึ่ง ต้องหมั่นที่จะเชื่อในสิ่งที่นะครับคุณสัมผัสได้บ้าง เพราะคุณสัมผัสพิเศษนี้เขาเรียกว่าพรสวรรค์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
คุณจะสังเกตเห็นว่าบางครั้งสิ่งที่คุณคิดไว้แล้วคุณลืมไป นะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันเป็นจริงตามที่คุณคิดมันมีหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ
แต่คุณก็ปล่อยมันไปหลายครั้งคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของการฟลุก หลายครั้งก็คงคิดว่าเป็นเรื่องที่เอ๊ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจจะไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับดึงความเชื่อมั่นคุณกลับมา
ก็
แล้วหมั่นฝึกอยู่เนืองๆ นะครับคุณจะใช้ความสามารถพิเศษนี้ในการที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงขึ้นนะครับ
ครับ ครับ แล้วผมจะถ้าอยากทราบว่าธุรกิจที่ผมทำตลาดนัดเปิดท้ายเนี่ยครับจะทำได้อีกนานไหมครับ
ผมให้คุณจับอีกครั้งหนึ่งนะ ตั้งสมาธิดีๆนะ
ครับ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณก้องเกียรติ
ใบที่เก้าขวามือครับ
ก้าวขวามือนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้จะทำได้อีกนานไหม
ครับ
ธุรกิจตรงนี้ที่คุณทำเป็นธุรกิจนะครับคือ
เปิดท้ายขายของ
เปิดท้ายขายของนะครับสามารถจะทำได้ถ้าคุณไม่เบื่อซะก่อนแต่คุณมีจุดเป้าหมายที่คุณจะเปลี่ยนอาชีพเร็วๆนี้อยู่แล้ว นะครับคุณมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะอิ่มตัวหรือว่ามันมีบางอย่างที่คุณอยากจะเปลี่ยน ออกไพ่เฮอร์มิสคือไพ่ฤาษีในมือของฤาษีถือตะเกียงคุณมีความรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันไม่สามารถจะทำรายได้ให้คุณถึงขั้นคุณพอใจได้ นะคุณก็เลยอยากจะมองหางานหลักอย่างอื่นด้วย นะครับเร็วๆนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายนะครับ โอเคไหมครับ
ครับครับ
ครับผมตั้งใจดีๆนะ
ครับ
ครับให้กำลังใจครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับญาติธรรมครับผมอยากจะบอกว่าเรื่องของการทำบุญนั้นนะครับวัฒนธรรมของคนที่ ดูรายการนี้นั่นก็คือเรื่องราวของเวลาเราไปทำบุญทำกุศลหรือเรามีงานบุญ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับบุญนั้นตามที่ผมได้ทำความเข้าใจกับญาติธรรมอยู่เสมอๆว่าการมีบุญหรือการทำบุญนั้นควรจะต้องบอกกันต่อๆปากต่อปากยิ่งบอกมากบุญก็จะทวีความเข้ม นะฮะทวีอานุภาพอย่างสูงสุดเลยทีเดียวนะครับ เราทำบุญมาแล้วเจอหน้าคนรู้จักเจอหน้าคนที่เรารักใคร่เพื่อนฝูงบริวารแบ่งบุญให้เขา บุญนั้นจะทวีคูณขึ้น เป็นมหาบุญ จากมหาบุญก็กลายเป็นมหากุศล นะครับจากมหากุศลกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ พลังอย่างนี้แหละครับที่จะสามารถที่จะต่อดวงชะตาต่ออายุหรือแม้กระทั่ง นะครับ พลิกชะตาชีวิตของใครบางคนได้คนบางคนดวงขาดโดยที่ไม่รู้ตัวปรากฏว่า ได้นะครับรับการแบ่งบุญจากเพื่อน จริงๆดวงชะตาขาดแล้ว แต่ว่าเพื่อนแบ่งบุญมาให้มันเลยทำให้ต่อชีวิต นะครับเมื่อเขาตระหนักถึงการใช้ชีวิตเขาก็เริ่มทำบุญ เป็นการหน่วงกรรม นะครับเลยทำให้ชีวิตของเขายืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ นะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุบัติเหตุร้ายๆมาได้เป็นเพราะว่าบุญต่อบุญนั่นเองนะครับสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มี บนโลกใบนี้เกิด สิ่งต่างๆมากมายนะครับทั้งสิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่เหนือมหัศจรรย์ นะครับเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์มีให้เห็นอยู่เนืองๆนะครับเพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์ยังไม่เกิดกับชีวิตท่านบางทีบางท่านยังไม่เคยประสบยังไม่เคยเห็นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าปาฏิหาริย์นั้นไม่มีจริงนะครับ เอาละครับญาติธรรมรอสายอยู่ นมัสการสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
จากจังหวัดไหนเอ่ย
สระบุรีจ้า
สระบุรีนะครับคุณเยี่ยมใช่ไหมครับ
จ้า
คุณเยี่ยมดูรายการกี่ครั้งแล้วครับ
ดูบ่อยอยู่จ้า
ครับผมวันนี้มีอะไรให้อาจารย์รับใช้เอ่ย
อยากดูเรื่องคู่ชีวิตจ้ะ
คู่ชีวิตคุณเยี่ยมวันเดือนปีเกิดครับ
วันเดือนปีเกิดเดือน7จ้ะ
เดือน 7นะครับวันที่เท่าไหร่
ปีมะโรงจ้ะ
วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่จำไม่ค่อยได้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
จ้ะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
จ้ะ
เดือน 6
เดือน7จ้ะ
เดือน 7 พ.ศ. อะไรครับ
07
2507เวลาเกิดทราบไหมครับคุณเยี่ยม
ไม่ทราบจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ คุณเยี่ยมเกิดที่สระบุรีเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะหนูเกิดอยู่จังหวัดอุดร
อุดรนะอ้าวตั้งสมาธิดีๆนะ
จ้ะ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณเยี่ยมช่วยผมเลือกไพ่1ใบครับซ้ายหรือขวาก็ได้ กับสิ่งที่คุณเยี่ยมอยากรู้มากที่สุด ซ้ายหรือขวาดีครับ
ขอจากขอไปที่เจ็ดจ้ะ
จากขวาไปที่7นะครับ
จ้ะ
1 2 3 4 5 6 7อยากรู้เรื่องคู่ครองนะครับ
จ้ะ
คุณเยี่ยมครับ
จ้ะ
ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับดูจากหน้าไพ่คู่ครองไม่ได้อย่างใจเลย นะครับ
จ้ะ
ก็จะถามว่าเป็นคู่กันไหมก็ยังเป็นคู่กัน
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ได้อย่างใจอย่าไปหวังเขาคนคนนี้
ไม่ได้ยินเขาอีกค่ะ
ครับผม ก็จะถามว่าเป็นคู่กันไหมก็ยังเป็นคู่กันนะ
อืม
คุณเยี่ยมเดี๋ยวฟังเสียงในโทรศัพท์นะฮะอย่าไปฟังจากหน้าจอ
จ้ะจ้ะแค่ หลีโทรศัพท์ขึ้นหลีอันนี้ขึ้นค่ะ
ครับ ครับ คุณเยี่ยมครับให้ไม่ต้องไปคาดหวังครับใช้ชีวิตไปตามปกตินะครับ
อืม
พอดูจากหน้าไพ่แล้วนะครับออกสี่ถ้วย นะครับสี่ถ้วยแล้วเสื้อผ้าขาดวิ่นก็หมายถึงว่านะครับ
อืม
ถึงยังไงก็ยังเป็นคู่ทุกข์คู่ยากอยู่แต่ว่าไม่ได้อย่างใจ
อืม
นะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเฉื่อยชาคาดหวังกับเขาไม่ค่อยได้
อืมแต่เขาจะมีผู้หญิงใหม่ไหมคะ
ทำอะไรตัดสินใจไม่ค่อย คนคนนี้นะครับใช้ชีวิตค่อนข้างจะคุ้มค่า นะครับอายุมากแล้วแต่ก็ยังทำตัวเป็นหนุ่มอยู่นะครับ
อืม อืมจ้ะ
ช่วงนี้รายได้กับสิ่งที่จ่ายไปนั้นมันไม่สอดคล้องเลยทำให้สภาวะในครอบครัวมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆนะครับคือเงินมีรายรับทางเดียวแต่รายจ่ายมีหลายทาง
อืม จ้ะ
นะครับจะเห็นว่าถ้วยนั้นนะครับเทน้ำออกจากถ้วย นะครับจงใจเทด้วยก็หมายถึงว่าอาจจะนะครับไปใช้จ่ายในส่วนอื่น นะครับ
อืม
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ
จ้ะ
คือรู้เท่าทันไว้นะครับเพื่อจะใช้ชีวิตให้นะครับแต่จริงๆคนคนนี้เป็นคนที่เมื่อก่อนนี้เป็นคนที่ พูดคำไหนคำนั้น
อืม
นะครับแต่ว่าระยะหลังไม่รู้อาจจะไปเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เขาคบหาด้วยมั้งนะฮะ ให้กำลังใจให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืมจ้ะ
นะครับทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
ทุกวันเลยช่วงนี้จ้ะอาจารย์
ทุกวันเลย อาจารย์เคยบอกนะคุณเยี่ยมเถียงไปก็เท่านั้นกำลังจะทำให้ราศีของคุณเยี่ยมนั้นลดลง
อืม
เพราะการไปทะเลาะการปะทะคารมนั้นไม่มีใครมาแจกถ้วยรางวัลให้ นายกรัฐมนตรีไม่มามอบให้ว่าคุณชนะคุณเถียงกันนะมอบโล่ให้ไม่มี นะมีแต่ทำให้บรรยากาศในบ้านมันร้อนๆยิ่งคุณเยี่ยมเป็นคนที่เขาบอกจิตใจธรรมะธรรมโมแล้วนะครับจะทำให้ราศีคุณนั้นมันตกลงเวลาคุณด่าสามีกลับไป
อืม จ้ะ
นะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นกรรมอย่างหนึ่งก็แล้วกันแต่ช่วงนี้ใช้ชีวิตไปตามปกติสวดมนต์บ้างไหมครับคุณเยี่ยม
อืม จ้ะ
สวดมนต์บ้างหรือเปล่าเอ่ย
มันไม่ค่อยได้สวดเลยจ้ะอาจารย์เพราะว่าหนูทำเปิดร้านคาราโอเกะปิดเที่ยงคืนจ้ะ
เพราะว่า อ๋อ ไม่เป็นไรแต่ก่อนจะนอนสัก5 นาทีขอเหอะ
จ้ะก็
นะสวดแบบสั้นก็ได้
สวด2-3 ครั้งแล้วก็หลับ
นะสวดและอธิษฐานจิตบ่อยๆคุณเนื่องหาโอกาสไปทำบุญด้วยนะครับดูจากหน้าไพ่แล้ว กินบุญเก่ามานะครับตอนนี้บุญก็เริ่มจะหมดแล้วล่ะ
หนูว่าจะทำไปจังหวัดอุดรบ้านเกิดตัวเองนี่แหละออกพรรษาเนี่ย
ดีครับอนุโมทนาบุญล่วงหน้านะ หาโอกาสทำบุญบ่อยๆเจ้ากรรมนายเวรจะได้ปล่อยให้คุณนั้นชีวิตโล่งขึ้นนะ เอาใจช่วยคุณเยี่ยมนะ
อาจารย์หนูอยากถามว่าหนูมีองค์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองนะได้ครับตั้งสมาธิดีๆนะ
จ้ะ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณเยี่ยมช่วยผมเลือกไพ่1ใบนะครับ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาที่คู่บารมีคุณคือองค์ไหนจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเพื่อนำพาชีวิตสู่ความรุ่งเรือง ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
จากขวาใบที่ห้าจ้ะ
ใบที่5นะครับจากขวานะครับ
จ้ะ จากขวาจากขวาใบที่ห้า
1 2 3 4 5คุณเยี่ยมครับชีวิตของคุณเยี่ยมนั้นเปรียบเหมือนการตายแล้วเกิดใหม่ นะครับ
จ้ะ
ให้ judgment ก็ให้คุณนั้นนะครับไปบูชาองค์พระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์นะครับ
ที่อะไร
เดี๋ยว ทีมงานเดี๋ยวน้องก้อยช่วยขึ้นรูปพระนารายณ์นะครับ
จ้ะ
พระนารายณ์คือองค์เทพที่นะครับ ควบคุมเรื่องของดวงชะตา นะครับคนที่ดวงร้ายๆก็ให้กลับกลายเป็นดีชีวิตคนที่มีความทุกข์ มีความเวทนาพระนารายณ์นั้นนะครับท่านลงมาชุบชีวิตให้ใหม่ นะครับหลายคนพลิกฟื้นจาก
จ้ะ
การล้มละลายกลายเป็นเศรษฐีได้ จากความเชื่อมั่นอันแรงกล้า นะครับจากการปฏิบัติ ชีวิตเมื่อมันทุกข์ถึงที่สุดแล้วหลังชนฝาแล้วให้อธิษฐานจิตถึงพระนารายณ์ท่านจะช่วยชุบชีวิตคุณขึ้นมาใหม่ นะ
จ้ะ
ผ่อนความเศร้าให้กลายเป็นความสุข ให้มันอธิษฐานจิตถึงพระนารายณ์อยู่เรื่อยๆนะ
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณนะคุณเยี่ยมนะ
จ้ะ
ครับนมัสการ พักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปรับสายที่ 083-000-0833 เรื่องราวของการบูชาขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศนะครับจุดธูปกำยานถวายองค์พระพิฆเนศ 1,000 ดอกยังไม่เท่าการได้มีโอกาสถวายราดูขนมดวงดีที่จะสื่อองค์พระพิฆเนศนะครับเป็นขนมที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุด1กล่องบูชาเพียงแค่ 148 บาทจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับสดใหม่ทุกวันของแท้ต้องมีสติ๊กเกอร์ทองคำสัญลักษณ์ของดร.ไมล์และ As Seen on Tarot TV ทำให้ท่านได้รู้ว่าเป็นการรับรองสูตรแท้ดั้งเดิมจากโบราณนะครับมีที่รายการนี้รายการเดียวและก็เป็นการนำเข้าสูตรแท้ๆตามตำรับโบราณนะครับจากอินเดียเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยที่มีการนำเสนอผ่านทางรายการโทรทัศน์นะครับเอาละครับ 02 942 3319 ชั่วโมงหน้ากลับมาสแกนชีวิตกันต่อตอนนี้พักสักครู่เดียวครับนมัสการ
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
ข่าวดีสำหรับแฟนคลับรายการของดร.ไมล์